สวัสดีเด็กๆ พร้อมไหมคะสำหรับนิทานมหัศจรรย์เรื่องใหม่ที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ ความเมตตา และดวงดาวแสนสวย วันนี้เราจะพาไปยังอาณาจักรนูอันแสนสงบ ที่ซึ่งเจ้าหญิงผู้อ่อนโยนคนหนึ่ง ได้ปลุกแสงแห่งความหวังกลับคืนสู่ท้องฟ้า ในอาณาจักรนูอันเงียบสงบแสงดาวส่องแสงอ่อนๆ เหมือนจูบหลังคาทุกหลัง และสายน้ำก้องเพลงกล่อมจันทร์เบาๆ ตอนกลางคืนแสงไฟจากโคมสวยๆ เต้นระยิบระยับตามถนน ส่วนท้องฟ้าก็เงียบสงบเหมือนผ้าห่มนุ่มๆ บนเขาสูงมีปราสาทสวยๆ อยู่ปลายยอดวิบวับเมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะลับฟ้า เจ้าหญิงซาร่ายืนดูดาวที่เริ่มเปล่งประกายบนฟ้า เธอมองด้วยใจเมตตาและฟังเสียงของอาณาจักรที่เธอห่วงใย จี้ที่คอของเธอเปล่งแสงระยิบระยับ เหมือนดวงดาวเล็กๆ คุณยายของเธอเคยให้ไว้ก่อนจากไป ใต้ฟ้าสีม่วงยามเย็น เจ้าหญิงซาร่ายืนอย่างอ่อนโยน เหมือนเป็นคำสัญญาว่าความใจดีจะปกป้องเมืองนูตลอดไป ขณะที่ซาร่ามองท้องฟ้าสีเข้ม เธอก็เห็นประกายดาวสีเงินพุ่งผ่านท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านอ้าปากค้างเมื่อเห็นแสงไฟพุ่งตกลงไปในป่าที่น่ากลัว ดวงดาวกำลังลำบาก ฉันต้องไปช่วยมัน จี้ที่คอของเธอเปล่งแสงเหมือนตอบรับเสียงเรียกอ่อนๆของดวงดาว รอฉันก่อนนะ เจ้าดวงดาวน้อย มีแค่แสงจันทร์กับหัวใจนำทาง ซาร่าก็ออกเดินในค่ำคืนนี้ เธอเดินตรงไปยังป่าที่ทุกคนกลัว โดยไม่รู้สึกหวาดกลัวเลย เลยทุ่งหญ้าอันสงบของเมืองนูไป คือป่าเงียบที่เต็มไปด้วยหมอกบางๆ ที่ลอยคลุมอยู่ ซาร่าเดินเข้าไปใต้ต้นไม้เก่าแก่ใหญ่โต และทุกอย่างรอบตัวก็เงียบสงบลงทันที แสงของเจ้าจะพาหนูไปเองนะ เจ้าดวงดาวน้อย นกฮูกกระพริบตาอยู่บนต้นไม้ และมีดวงตาลึกลับแอบมองตามแสงจากจี้ที่คอของซาร่า แม้แต่เจ้าหมาจิ้งจอกขี้อายก็หยุดมองแววตาสีเหลืองอำพันสะท้อนแสงอ่อนๆ ที่เจ้าหญิงซาร่าถือไว้ เธอเดินลึกเข้าไปในป่าที่แสงจันทร์ปะปนกับเงามืด และอากาศมีกลิ่นเหมือนความฝันที่เคยหลงลืม อยู่ตรงนี้เอง ใต้รากไม้มีดาวดวงน้อยสั่นไหว แสงของมันจางราวกับกระซิบเบาๆ ซาร่าค่อยๆ ยื่นมือออกไป จี้ที่คอของเธอก็ส่องแสงอ่อนๆ ตอบกลับอย่างอบอุ่น แสงของดาวน้อยค่อยๆ หรี่ลง เหมือนมันเศร้า เพราะหลงทางจากท้องฟ้าที่เคยอยู่ เงียบก่อนนะ เจ้าดาวน้อยที่หลงทาง พักแสงอ่อนๆของเธอคืนนี้ ฝันถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยคำอธิษฐานอีกไม่นาน หัวใจของเธอจะพากลับบ้านเอง เสียงเพลงกล่อมของซาร่าแผ่วเบาไปตามกิ่งไม้ในป่า ความมืดก็เริ่มจางหาย เพราะอบอุ่นจากเสียงเพลงของเธอ กลับบ้านให้ได้นะ เจ้าดวงดาวน้อย เจ้าดาวน้อยกลับมามีหวังอีกครั้ง แล้วก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงของมันส่องสว่างอย่างอบอุ่นต้อนรับกลับบ้าน ตรงที่เคยมืดมิด ตอนนี้มีแสงนุ่มนวลเต้นระยิบระยับระหว่างต้นไม้สีเงิน ซาร่าเดินกลับบ้านอย่างเงียบๆ ป่าไม้กระซิบขอบคุณเบาๆ ในเมืองนูทุกคนยิ้มเมื่อแสงสว่างดวงใหม่ส่องขึ้นที่ขอบฟ้า ความหวังจะส่องสว่างที่สุดเมื่อเราแบ่งปันแสงนั้นให้กันและกัน และทุกครั้งที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาว จะมีหนึ่งดวงที่ส่องแสงอยู่เสมอ เตือนใจทุกคนว่าแม้ความเมตตาจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็สามารถนำหัวใจที่หลงทางให้กลับสู่บ้านได้เสมอ หลับฝันดีนะ ใต้แสงดาวใจดี และเจ้าหญิงซาร่าก็สอนให้เรารู้ว่า แม้ใจจะอ่อนโยน ก็สามารถเปล่งประกายได้ที่สุด